สวัสดีครับ พบกับธนกร Channel ครับ วันนี้เราก็ มากรอกดินชำมะพร้าวครับมะพร้าวน้ำหอม ให้ตากล้องแพนมาทางนี้ครับ เราสั่งมาประมาณ 20 เซนนะครับ ความสูงของมะพร้าว วันนี้เราก็จะมาชำไว้ก่อนครับ เตรียมอนุบาลไว้นะครับ เพื่อ เตรียมรอการปลูก ในปีหน้าครับ นี่ครับเป็นการ ส่วนผสมของดินนะครับ จะมี ปุ๋ยหมัก แกลบดำแล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะครับขุยมะพร้าว 3 อย่างนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำมากรอกในถุงดำที่เราเตรียมไว้ ครับต่อไปแล้วก็นำต้นพันธุ์มะพร้าวนะครับ เอาลงถุงดำนะครับ เอียงไปทิศตะวันออกนะครับ ประมาณ 45 องศานะครับแนว ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำดินที่เราผสมนะครับ กบลงไปครับ ไม่ต้องกบให้ หมดกะลานะครับ ให้เหลือ กะลาไว้ สังเคราะห์แสงนะครับ นี่ครับ กบลงไปครับ ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำไปตั้งที่ แดดนะครับ แล้วก็รดน้ำตามเพียงแค่นี้ครับ ก็จบขั้นตอนในการชำครับ สวัสดีครับ